ส่วนนี้จริงๆแล้วในวันที่เกิดเหตุเนี่ยทางตัวดาบอนนท์เนี่ยก็ถือว่าปฏิบัติหน้าที่อยู่ในที่สถานีนะครับตามปกติก็เป็นคนที่ถือว่ากลางๆนะครับในการความประพฤติในส่วนนี้นะครับแต่ส่วนที่เกิดที่เกิดเหตุไปแล้วเนี่ยก็อย่างที่สังคมทราบไปในส่วนของสื่อเห็นก็อาจจะเกิดจาก อารมณ์ของตัวเองว่าบางทีที่เกิดขึ้นว่าเป็นยังไงอะไรยังไงไม่สามารถควบคุมได้ในส่วนนั้นนะครับก็ บางทีแต่ในส่วนของการดำเนินการขั้นต่อไปของตำรวจเองเนี่ยนะครับก็คงจะได้มีการตั้งคณะกรรมการในการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับเพื่อให้ความเป็นธรรมกับในเรื่องที่เกิดขึ้นในส่วนนี้ครับ
ครับเบื้องต้นได้มีการเจรจาค่าเสียหายยังไงบ้างครับ
ครับเบื้องต้นเนี่ยเมื่อ ได้มีการเจรจาค่าเสียหายกันไปแล้วบางส่วนนะครับก็ ทางพนักงานสอบสวนเนี่ยก็จะได้มีการ ไกล่เกลี่ยกันไปเรียบร้อยแล้วครับในส่วนนี้ครับ
ครับ มีอะไรจะฝากถึง ทั้งทั้งสองฝ่ายบ้างครับ
ครับก็ในส่วนของของการ ก็อยากจะให้ให้อภัยกับทาง สิ่งที่ผิดพลาดไปนะครับในส่วนนี้อะไรที่เราเป็นคนไทยที่จะช่วยเหลือกันได้นะครับก็ขอให้ให้ให้เมตตากันนะครับให้ช่วยเหลือกันในส่วนนี้แล้วกันครับ
ครับแต่ว่าทั้งวินัยและอาญาก็ดำเนินการปกติใช่ไหมครับ
ครับก็เราก็ดำเนินการตามปกติต่อไปครับในส่วนนี้ครับ
เลยฮะเนี่ยที่เปิดหน้าตอนนั้นหน้าต่างเปิดหรือปิด
หน้าต่างเขาเป็นคนเปิดมาหาหนูค่ะ
อืม
มันจะต้องเปิดจากข้างในออกมาข้างนอก
อืมครับ เขาเปิดแล้วก็เขาเขาถีบออกมายังไง
เขาเปิดอะตอนแรกอะแกเปิดมา แล้วทีเนี้ยกระจกตัวเนี้ยอยู่ข้างหลังหนูหนูงอยอยู่อย่างเงี้ย
อืม
แล้วแกก็อัดเข้ามาแล้วเนี่ยหนูยืนอยู่เนี่ย
อืม ก็เขาทำยังไงทีนี้
แล้วเขาก็ตีนด่าด่าหนูอีเหี้ยแล้วก็ตีนยันเข้ามาเลยตีนยันออกมาจากตรงเนี้ย
อืมครับ
แล้วทีเนี้ยหนูเห็นแกลากเก้าอี้ตัวนี้มา แล้วพี่พี่เหมียวเป็นคนห้ามไหมเป็นข้างนอก ตอนแรกแกเปิดอย่างเงี้ย ออกมาอย่างเงี้ย
อ๋อเปิดจากข้างในออกไป
ใช่ค่ะ
อืม
เปิดออกมาอย่างเงี้ย
อืมเปิดค้างเอาไป
คือปกติดาบนนท์ก็ทำงานตามปกตินะครับได้รับคำสั่งจากผู้บัญชา เป็นสิบเวรนะครับประจำสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษ ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้น อาจจะเกิดจากอารมณ์ชั่ววูบนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ ให้ ผู้รับชม ได้ตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า เป็นจริงตามคลิปหรือไม่ ครับผม